3ว้าวตามเรามาถึงที่นี่เลยนะคะ The Olympic Club ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wow Zara นะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีวันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ ที่ The Olympic Club นะคะ สาขาปทุมวัน Princess กันอีกแล้วนะคะ บอกไว้เลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ สำหรับรายการนะคะมี 2 ช่วงใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะสำหรับช่วงแรกค่ะ Fit with Zara นะคะ และช่วงที่ 2 ค่ะ Zara Variety วันนี้จะมีใครมานะคะ แขกรับเชิญใครจะมาออกกำลังกายกับเราสนุกๆ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าค่ะ Fit with Zara กลับมาสู่ช่วง Fit with Zara นะคะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่ปทุมวัน Princess นะคะ The Olympic Club ชั้น 8 นะคะ แล้ววันนี้นะคะเทรนเนอร์บีมของเรายังอยู่กับเราที่นี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายลดหน้าท้องค่ะ
ใช่ครับผมกระชับสัดส่วนของ core muscle หรือแกนกลางลำตัวนะครับ
กี่ท่าดีคะวันนี้
สัก4ท่าเลยไหมครับ
สี่ท่าไหวไหมคะ อยากมีซิกแพคอ่ะ
ครับจัดให้เลยครับจัด
Okay.
จัดให้อยากมีซิกแพคว่าแล้วนะคะ
ให้
เตรียมเสื่อเตรียม mat นอนลงมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ใช่ครับผม ท่าแรกเลยครับพี่ซาร่า
ท่าไหนคะ
ท่าแรกนะครับจะเป็นท่า V crunch C crunch ขึ้นมาครับโดยการ C crunch โดยการ up ลำตัวขึ้นนะครับยืดขาให้ตึงนะครับโดยการสังเกตตัวเราที่เป็นตัว
Up
V
อือหือ
หุบเข้าและหุบออกนะครับโดยการหนีเข่าเข้าหาหน้าอกหัวไหล่นะครับยืดออกนะครับแดนลำตัวให้รู้สึกยืดของหน้าท้องและเป่าลมครับหายใจออกนะครับแบบนี้1 นาทีครับพี่ซาร่า
1 นาทีป่ะ
นะ ทุกครั้งที่ใช้แรงครับหายใจออกนะครับนี่หัวเข่านะครับเข้าหาลำตัวหรือหน้าอกของเรานะ
เวลาออกแรงหายใจออกคนส่วนใหญ่ชอบกั้นลมหายใจเวลาออกแรงหน้ามืดสิคะคุณ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับสำคัญที่สุดครับมา
มา1 นาที
30 วิสุดท้ายครับ
เธอนับตอนไหนจ๊ะ
ผมทำให้อยู่
<laughs> นับในใจใช่ไหม
ไม่ออกเสียง
Okay.
5 4 3 2 1 โอเคครับ
Ooh.
โอเคค่ะ
ต่อมาไปกันเลยไหมครับต่อเลยเนาะตัวต่อมาเขาจะเป็นด้านข้างลำตัวแล้วครับโดยการใช้สวิตช์ข้ามลำตัวแบบนี้ครับส้นเท้าครับยกตัวข้ามจะได้รู้สึกความถึง
ไปเลยค่ะ เอว
Okay.
สะโพกนะครับหน้าท้องด้านข้างเนาะ มาขึ้นนะครับมา
เอวนะ
เอวครับเหมือนกัน1 นาทีเช่นกันครับพี่ซาร่า
โอเค
นะครับ set position ตัวตรงตั้งฉากครับจากนั้นครับยืดขาขึ้นนะครับยกตัวข้ามมาเลย ทุกครั้งที่ยกนะครับใช้แรงออกแรงหายใจออกครับ
หายใจออกนะคะเวลาใช้แรง <laughs> twist บิดลำตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เอวของเราจะเป็น LS
1 นาที 1โอเคตัวต่อมาเราจะเป็นการรูปแบบของการเกร็งค้างหรือโฮของกล้ามเนื้อนะครับโดยการยกขาขึ้นนะครับวีค้างอย่างนี้เลยนะครับเอ็นลำตัวนะครับประกอบกันอย่างนี้ได้เนาะมือสัมผัสด้านข้างลำตัวครับแล้วยกอกขึ้นไว้ให้รู้สึกหน้าท้องของ core muscle นะเกร็งค้างไว้ตลอดทำงานไว้ตลอดนะครับ
ค้างไว้เหรอคะ อันนี้ทำ
ประคองตัวไว้ยืดอกขึ้นนะครับ
เอาค้าง
หรือไม่งั้นนะครับมือสามารถสัมผัสกับเบาะได้ด้านข้างลำตัวครับ
advance
วางแขนได้ยกขาได้ครับยกขาขึ้น advance ขึ้นกว่าเดิมครับ
นานเท่าไหร่คะ
1 นาทีเช่นกันครับ
โอ้ยฉันให้2 นาที นาทีไหวไหมอ่ะ สู้ ไหวเปล่าเทรนเนอร์ไหวเปล่า
เทรนเนอร์น่าจะไม่ไหวแล้ว5 4 3 2 1โอเคครับเดี๋ยวตัวต่อมาโฮค้างและสลับข้างอีกข้างหนึ่งนี่อันนี้จะเป็นเหมือนเราเอามารวมกันครับไม่ว่าจะเป็นการยืดหดของกล้ามเนื้อการโฮค้างของการกล้ามเนื้อเหมือนกันเนาะสองอย่างด้วยกันนะครับมาพี่ซาร่า ยกเข่าขึ้น นี่ขาขึ้นออกข้างหนึ่ง touch ไว้ที่พื้น สลับอีกข้างหนึ่งครับ ตัวนี้จะได้ก้นด้วยสะโพกด้วยนะครับท้องด้านล่างด้วย
สำหรับใครที่อยากออกกำลังกายแบบจริงจังนะคะมาที่ประทุมวันพรินเซสนะคะออกกำลังกายกับเทรนเนอร์บีมของเรานะคะ มาเจอกันได้ทุกวันค่ะ ตอนนี้นะคะที่นี่นะคะ เป็นที่โปรดของครูซาร่าเลยเพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากเลยฉันมีความสุขมากเวลาที่ฉันอยู่ในฟิตเนสที่มันใหญ่ๆ
5 4 3
เทรนเนอร์ไม่ไหวแล้วฉันจะเมาอยู่เลย
1โอเค ผมเริ่มหมดแรง นะครับ
สำหรับวันนี้หน้าท้องส่วนบนและส่วนล่างด้วยใช่ไหมคะเราก็มีฝึก balance ไหมเมื่อกี้
ก็จะเป็น balance คือการโฮค้างไว้ฝึกการแกงการลำตัวเกร็งค้างไว้ครับ
ก็สี่ท่าทั้งหมดโอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมารวมทำรวมทั้งหมดเลยสี่ท่าพร้อมกัน
ลองดูเลยไหมครับ ลุยเลยไหมครับพี่ซาร่าท่าแรก
ท่าพร้อมกันนะคะ
นะครับ10 วิสุด ท้ายครับ
สนุกว่าแกล้งเทรนเนอร์
5 4 3 2เดี๋ยวตะกี้จะขึ้นเลยครับพี่ล่า
ขึ้น
ตัวต่อมาครับตัวต่อมาก็จะเป็นการใช้ twist ตัวนะครับโดยการยกขาข้าม ผ่านนะครับต้นขาสะโพกนะครับเตรียมพร้อมไหมพี่ซาร่าไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ยกข้าม ยกข้ามนั่นแหละ ดี
วันนี้ฉันเอาเทรนเนอร์มาแกล้งคุยสนุก
เรียบร้อยครับ โอเคต่อไปครับท่าโฮโดยการยืดขาเกร็งค้างและเอนลำตัวม้าหลังครับเป็นการเกร็งของหน้าท้องเนาะมาเตรียมตัวครับฝึก balance ด้วยมือนะครับ1 นาที ยกขาขึ้น โอ้สุดยอดครับพี่ซาร่าแข็งแรงมาก
ขาตรง
ขาตรงครับ
ขาตรง
ตรงที่สุดแล้ว
เอาไม่ออก อันนี้มีความสุข
5 4 3 2 1โอเค ต่อมาครับก็จะเป็นท่าสุดท้ายครับไม่ว่าจะเป็นการโฮค้างและ twist ซ้ายขวาสัมผัสโดยใช้ส้นเท้านะครับสลับข้างด้วยกันเนาะเตรียมพร้อมนะพี่ซาร่า ยกขาขึ้นมาเลยและอีกข้างหนึ่งยืดลง สลับอีกข้างหนึ่งครับ
ไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่งนาทีเอง หนึ่งนาทีเอง
มันยังไม่ครบโอ้มีความสุข
ไปก่อนเลยพี่ซาร่า โอเคครับ
โอเคค่ะผ่านไปแล้วนะทั้งหมด4ท่า
4ท่า
ทำ2รอบ
ใช่ครับ
แค่นี้นะคะถ้าเกิดว่าทำทุกวันซิกแพคขึ้นใช่ไหม
ขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่ายังไงครับก็คือบวกกับการ บริโภคอาหารนะครับตามโภชนาการนะครับ
ไม่ควรทานของหวานนะ
ใช่ครับของมันของอะไรที่มันสามารถใช่นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่มันของมันของทอดก็สามารถเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับ
โอเคอันนี้ไม่ใช่เลยหรอกครูซาร่าก็แกล้งๆไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าจริงๆเทรนเนอร์เขาทำโชว์ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วไงเขาก็เลยหมดแรงเพราะว่าเขาสอนครูซาร่ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่โอลิมปิคคลับนะคะขอบคุณเทรนเนอร์นะคะที่เราเจอกัน2
ครับ
อาทิตย์แล้วนะ
ใช่ครับผมเจอกันบ่อยมากเลย
สำหรับใครที่อยากออกกำลังกายกับเทรนเนอร์บีมนะคะมาพบกันที่ปทุมวัน Princess ค่ะที่โอลิมปิคคลับแล้วเดี๋ยวเรานะคะพบกันในช่วงถัดไปวันนี้มีแขกรับเชิญใครแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันนะคะพบกันค่ะ